สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการจัดเรียงนะครับไอคอนนะครับ บน Desktop นะครับใน Windows 11 ทำยังไงนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับสำหรับคนที่ทำงานนะครับแล้วก็มีไอคอนนะครับบน Desktop เยอะๆนะครับ ท่านก็ อาจจะเสียเวลานะครับ ในการที่จะไปค้นหานะครับไอคอน หรือโปรแกรมต่างๆที่เราต้องการที่จะเข้าไปดูนะครับ หากเราจัดเรียงไม่เป็นระเบียบนะครับ แต่เนี่ยวิธีการจัดเรียงนะครับไอคอนบน Desktop ของ Windows 11 ทำยังไงนะครับก็ ง่ายๆนะครับขอให้ท่านเอาเมาส์มาคลิกตรง ที่ว่างๆนะครับบน Desktop นะครับ ปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ มันจะมีคำว่า Sort by นะครับก็คือการจัดเรียงนะครับ ไอคอนนะครับบน Desktop นะครับจะจัดเรียงแบบไหนนะครับ มันก็จะมีการจัดเรียงแบบ by name นะครับก็คือ จัดเรียงตามชื่อนะครับ by size นะครับคือจัดเรียงตามขนาดของไอคอนนะครับ แล้วก็จัดเรียงตาม item type นะครับก็คือจัดเรียงตาม ตาม ลักษณะไฟล์นะครับนะหรือรูปแบบของของไฟล์ที่อยู่บนบน Desktop นะครับ หรือจัดเรียงตาม date modify นะครับก็คือ การจัดเรียงตามวันที่เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไฟล์ไฟล์บน Desktop นั้นๆนะครับ เวลาใช้งานนะครับท่านก็คลิกตรง sort by นะครับ sort by แล้วก็ เลือกตรง name อย่างสมมุตินะครับ ถ้าจัดแบบ sort by name นะครับมันก็จะเรียงแบบหนึ่งนะครับนะ อย่างนี้ตัวนี้ตัวเนี้ย this พี ซี ก็จะมาอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าลองคลิกขวาอีกนะครับ sort by size นะครับ sort by size จะสังเกตว่ามันจะเอาไฟล์รูปภาพนะครับมาขึ้นมาก่อนเพราะว่าขนาดของไฟล์ไฟล์รูปภาพเนี่ย มันจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับตัวนี้ก็สองเมกนะครับ ถ้าเราชี้ไปนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งเมกนะครับ มันก็จะเรียงลงมาลักษณะนี้นะครับอันนี้ หนึ่งจุดเก้า อันนี้ไฟล์ตัวนี้ หกสิบสอง เค บี นะครับกิโลไบต์นะครับก็จะน้อยลงไปนะครับอันนี้ก็คือการจัดเรียง by size นะครับ by size ลองคลิกขวาอีกทีนึงนะครับมา sort by นะครับ item type ก็คือการจัดเรียงแบบ เอา ไฟล์ลักษณะเดียวกันมาอยู่ด้วยกันนะครับ ลองคลิกดูนะครับ จะสังเกตว่ามันจะเรียงเป็น ไฟล์กลุ่มนี้จะมาก่อนนะครับนะแล้วก็ไฟล์เป็นรูปภาพนะครับ มันก็จะเรียงลงมา เพราะว่าเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ เรียงลงมานะครับ กลุ่มที่เป็น shortcut นะครับ จะสังเกตว่ากลุ่มที่เป็น shortcut ก็คือตัวนี้นะครับ มันก็จะเรียงลงมาให้นะครับ เรียงลงมาให้นะ วันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม shortcut ทั้งหมดนะครับ หรือหากเป็นเอกสาร Word หรือเอกสาร Text ไฟล์ไฟล์ข้อความเนี้ย มันก็จะเรียงลงมาให้นะครับ อันนี้ก็เรียงแบบ type นะครับนะก็คือชนิด ของไฟล์นะครับ sort by date modify ก็คือ จัดเรียงแบบ เอาตามวันที่ที่เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ ไฟล์นั้นๆนะครับ ลองคลิกดูนะครับ ไฟล์ที่ทำล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นไฟล์เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นมาก่อนนะครับ มันก็จะเรียงไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ใช้ประโยชน์นะครับ เวลาเรามีไอคอนนะครับบน shortcut เยอะๆนะครับ แล้วก็ หาอะไรก็ไม่เจออย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็อาจจะต้องมาคลิกขวานะครับ แล้ว sort by อาจจะเรียงใหม่เป็น by name นะครับ มันก็จะเรียงลงมานะครับ เรียงลงมานะ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับนะลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ